มา
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ
เออเป็น ถึงมาสองงวดมัน จะเป็นจังซี่
เมื่อนี้ช่วง
เออสิหยุด
บ่ายส พาโชคก็มาที่ดอนปู่ตาครับ
เป็นจังซี่ทุกเทื่อนั่นแหละ
มากราบนมัสการครับ มากราบคารวะปู่เฮา ครับ แต่ว่ามาเมื่อนี้ที่โชคดีอยู่ครับมาเห็นเลข23ครับ ถ้าพี่น้อง มองไปตรงนี้นั้นเห็น23ชัดเจนอยู่ครับเนี่ย ครับนี่แหละครับ23นะที่แมน23คักๆแล้วครับเบิ้งคักๆแล้ว อาจจะเป็น2กับ3หรือว่าพี่น้องเห็นเป็นยัง แต่ว่าแมนคักหรอครับ23แน่ๆหรอครับนี่
บ่มีเน็ต
เห็นแล้ว23พอดีมากกราบปูก็เลี้ยวขึ้นไปเอามันคือเลขแท้ว่าสันเอากล้องมาส่องมึงมันแมนนี่ดีเนี่ยครับพี่น้องเป็น23ไม่เรียนนะ กับโหเนาะแต่ว่ามันเป็นยังสี่กะหรือมันสิคิดไปเองกับพ่จักแต่ว่าเบิ้งมันคือ มันแมนนะพี่น้อง ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับอันนี้เป็นแนวทาง เฮาเห็นจังไดเฮาก็เว้าไปตามนั้นนะครับก็แล้วแต่มันสิถูกหรือผิด อันนี้ครับ ให้พี่น้องไปเคาะเอาครับ
แม่นหวยลาวหรือฮานอยบ่น้อบัด
นี่นะเอาหรือสิเอาไปซื้อ
บ่เห็นนี่เนาะ
เมื่อนี้หวยเล่าก็มีบ่หรือห้าน้อยก็มีเอาลองไปซื้อเบิ้งครับ เสียงลองเบิ้งจัก5 บาท10 บาท เอามันบ่แน่เด้อล่ะอยู่หน้าปูนี่เนาะครับ อยู่หม่องหน้าปูท่องมาเลยนี่ บางที่เพิ่นจะอาจจะให้โชคเข้าก็ได้เนาะครับมื้อนี้ก็ได้เอา23เด้อพี่น้องเด้อมี3ละตัวหนึงนี่ นี่จะไปรูด3บ่หึ ลองเสียงห้าน้อยเบิ่งจักตั้งหนึ่งบ่พี่น้องเอา อันนี้ก็ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อบางที่อาจจะโชคดีมื้อนี้ ลองมาหลายตั้งแล้วบัดนี้มาลองห้าน้อยเบิ่งตัวพี่น้องเอาจัก3น้อย หามันเข้าก็อาจจะ พ่อ ได้ทุนขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับ ก็บ่ฮู้มันบ่มีผู้ใดฮู้ดอกนะแนวนี้ก็ได้มันเป็นไปได้เมื่อพี่น้องครับ แต่ว่าคักอยู่ดอก23นี่ครับ23เนี่ยแหละอยู่หม่องกล้องจับอยู่นี่พี่น้องส่องเข้าไปบ่รู้พี่น้องอาจจะเห็นหรือบ่เห็น ถ้าเห็นหรือจังไดก็ทักมาได้เด้อครับเด้อ เพราะว่ามื้อนี้กับตอนเช้ากับ ไปอยู่ที่วัด หลวงพี่นิรนามพ่อตอนบ่ายกับมาเนี่ยแหละครับมาดอนปู่ตาก็สิขึ้นไปทั้งบ้านพ่อจำเฮาพุ่นล่ะครับ มานี่แวะมาเล่นมาคุยกับพ่อหลอมจักหน่อยว่าซั่น อันนี้ก็เลขห้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เลขห้าน้อยของ หลวงพี่นิรนามพุ่นล่ะครับที่เพิ่นให้ไว้ มาย้ำให้พี่น้องฟังอีกครับบางที่พี่น้องอาจอยากจะลงทุน ครับ93 893 98นี่แหละครับนี่แค่นี้ ส่วนมากห้าน้อยของ หลวงพี่นิรนามเพิ่นกับเขาตลอดได้ว่าแต่เก่า ตอนสมัยก่อนๆครับก็เคยไปเอาน้ำเพิ่นกับเขาซุเมื่อ ก็บ่ฮู้ว่าช่วงนี้สิเป็นจังไดแต่ว่านี่เพิ่นไปขอจากปู่นี่ครับ เพิ่นไปขอจากปู่ก็ได้มากสิล่ะเพราะมื้อนี้แอดเข้าไปหาเพิ่นเพิ่น แอดบอกเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเฮาก็บอกให้ขอ ห้าน้อยให้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปขอครับ ไปขอมากก็ได้จังซี่ล่ะครับพี่น้อง93 893 98นี่แหละครับ จังไดพี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับ บางที่อาจจะได้จักเล็กจักน้อยพอได้ เป็นทุนครับ จังใดก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีนะครับเด้อให้รวยๆแห้งๆครับ ไปเสี่ยงเบิ่งตัวละบาท2 บาทก็ได้ครับบาทนึงก็ได้ตั้งหลายตังค์ครับ ถ้ามันถูกเนาะ พอได้ค่าขนมอยู่ครับคันมันถูก เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับไอ้ห้าน้อย ก็ไปเสี่ยงลองเบิ่งกับว่ามีผู้ใดหู บางที่มันก็เขาทั้ง เขาทุกน้อยก็มีหางเทียเขาทั้งล่างทั้งบนก็มีครับพี่น้องเอา ลองเบิ่งครับ สู่ต่อไปเฮาก็ได้เนาะ สู่ต่อไปเรื่อยๆส พาโชคกติภาพี่น้องไป หาไปเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับตัวเลขตัว เบอร์ที่ เด่นดังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแหละครับส พาโชคกติไปหามาสู่พี่สู่น้อง เบิ้งเนี่ยแหละครับพ่อได้รุ่นไปน้ำกันครับ นี่แหละครับสำหรับดอนปู่ตาเฮ้ามือนี่กะหลังจากวันหวยออกมาได้จากมือแล้วครับนี่ สองมือ กับมือว่านก็มีพี่น้องมาหลายอยู่สันถามพอรอมว่ามือนี่ก็มีอยู่ส่วงหนึ่ง อันบ่หลายคือมือว่านมาหลายเพิ่นมาแก้บนมาสันเพิ่นว่า เพิ่นเอาหัวหมูมาแก้บนครับพี่น้อง ก็มีผู้เพิ่นมาบามาบนไว้เพิ่นก็ได้รับผลสำเร็จครับ ผู้เพิ่นถูกก็มีว่าสันพอรอมว่าผู้เพิ่นมา ขอเหล็กน้ำนี่แหละครับมาหาปูนี่แหละเพิ่นก็ได้น้ำตุ่มมงต้นไม้ยังไปแน่เพิ่นก็ถือกันครับ เพิ่นก็ได้อยังน้ำต้นไม้ต้นไหลนี่แหละ บางคนก็เอาเหล็กพอจำไปซับเอาเพิ่นก็ถือคือกัน แม่หนึ่งเราไปซับเอา พอเหล็กเล่าเหล็กพอจำมันมี292 106นะครับ292 106เขาเจ้าก็ไปซับ เอา22แน่91แน่19แน่เขาเจ้าก็เลยถือไปเอาถือว่าดวงเพิ่นดีเนาะครับเนาะพี่น้อง ผู้ใดดวงดีก็ได้คือว่ามันอยู่ที่ดวงเนาะ ตอนนี้ก็มาเลาะเบิ่งหาน้ำต้นไม้นี่แหละมองเขาเจ้า เคยเห็นตัวรับตัวดีอยู่เลาะนี่เขาก็มาเลาะเบิ่งคือกันตัว หามันได้คือเพิ่น ก็บ่ฮู้แล้วล่ะเนาะมันอาจสิ ได้คือเพิ่นก็ได้เขาก็มาเลาะหาเบิ่งสิแล้ว เขาเจ้าก็ว่าเห็นอยู่เลาะนี่แล้วล่ะเพิ่นว่าก็ได้ ซึ่งเขาเจ้ามาได้ก็ได้ มาซองเบิ่งน้ำกันพี่น้องตอนนี้ก็หาไปเรื่อยๆ แต่ว่าจังไรกับพี่น้องก็อย่าลืมได้เลขปูตะโกนบอกเมื่อคืนนี่981ครับ981ก็ เบิ่งไว้ครับเบิ่งไว้เบิ่งไปเรื่อยๆมันซัวเลขสิออกมันก็มีอีกหลายตัวครับพี่น้องเรายังมีโอกาส แต่ว่าเราเขียนหรือจดเอาไว้เปรียบเทียบครับ ว่าแต่ละมื้อเพิ่นมีหยังเกิดขึ้นเพิ่นได้หยังแน่เราก็ จดไว้เพราะเป็นแนวทางครับ มันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะชีวิต บางเทื่อมันสิโชคดีก็หยิบปุ๊บมาถึงรถเด้
โอ้ยบ่ได้จ้อยบาทสิถือ จ้ะ
นี่แหละครับบรรยากาศที่ดอนปู่ตาเมื่อนี้ก็ มาแล้วก็สิพาพี่น้องไปกับ ปู่ก่อนครับ ขอบุญบารมีจาก ปู่เฮานี่แหละไปฝาก FC ทุกผู้ทุกคนครับ ขอบารมีของเพิ่นบางที่ เพิ่นอาจสินำโชคนำลาภไปสู่เฮาครับ พี่น้องเพิ่นมาจากทางไกลเพิ่นก็มาได้โชคได้ลาภก็เพิ่นมาขอบุญบารมีจากปู่เฮานี่แหละแต่ละเที่ยวก็ได้ แต่ละเที่ยวก็ต้องมีผู้ได้ผู้บ่ได้นี่แหละครับเนาะ
ต้องคนได้ตัวเลขแล้วไปไว้
โชค
ซื้อๆกับนี่
โชคละ
สมบัติดิ
โชคลาภมันเกิดอยู่ตลอดเนาะ มันก็มีอยู่
แม่น
สาธุเด้อปู่เด้อลูกเต่ามาขอบุญบารมี ไปฝากพี่น้อง FC เฮา ขอให้บุญบารมีของปู่จงปกปักรักษาพี่น้อง FC ทุกคนให้ มีสุขภาพแข็งแรงให้เจริญในหน้าที่การงาน ครับให้มีอายุวรรณะสุขาภละด้วยครับเด้อขอให้ลำลำรวยๆเฮงๆกันทุกคนครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับ ขอให้ปู่จงไปคุ้มครองและให้นำโชคนำลาภไปฝาก FC เฮาทุกผู้ทุกคนครับ เมื่อนี้มากก็สิคุยกับพ่อหล้อมจักหน่อยว่าเราเป็นยังไงเราฝันแน่บ่งวดนี่ ต่องวดมานี่ สวัสดีครับพ่อล้อมครับ
สวัสดีสวัสดี
เป็นจังไดน้อหลังจากหวยออกมาแล้ว
ก็ฝันอยู่แต่ว่าฝันว่าได้ไปหื้อสั่ง ลูกไส้กับลูกสาว ลงไปในบ่อน้ำผือสันทางว่าสันอยู่ในทางลงไปหื้อน้ำว่าสันหื้อขี้ตมขึ้นมาพร้อม
โอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮานี่บ่
ที่แม่นว่าแล้วกับพ่อใหญ่อยู่ทั้งเทิงว่าสันดึงเป็นผู้ดึงขึ้นมาว่าสัน้
โอ
แต่ว่ามันจักสิเป็นหยังแล้วแต่ว่ากับฝันว่าสันเนาะ
อ๋อความฝันมันก็เป็นจังซั่นเนาะ
แต่ว่ายังบ่ทันรู้ว่าสิมีหยังนะเพียงแต่ว่าลงไปหื้อสร้าง น้ำกำลังขึ้นมาว่าท่าน สิบ่มีโตหยังปากทางอยู่บ่เนี่ยจังว่าไปหาเบิ่งเด้อ
แล้วจังไปหาเบิ่งเนาะ
แม่น จะมีเพิ่นให้ แต่ว่าก็มันยังบ่หลายมืออยู่ ใกล้ๆมือพุ่นละ
ไกลๆมือมันอาจสิมีเนาะตัวดับตัวนี้
อาจจะมีวันจันทร์อยู่
วันจันทร์บ่
วันจันทร์
โอ้สิมีพี่น้องมาบ่หรือจังได
คืออยู่
โอ้ครับครับวันจันทร์อาจสิมีพี่น้องมา อยู่ว่าสันพ่อหลอมว่าเอา ก็ขอบคุณพ่อหลอมหลายๆครับ
สาธุสาธุ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องคือบรรยากาศอยู่ดอนปู่ตาเฮาครับก็เงียบเหงาอยู่แล้วครับเมื่อนี้เพราะ พี่น้องเฮาก็สะบักสะบอมอยู่เนาะครับเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องเฮาก็มาดอกมือว่านเพิ่นก็มาหลายแต่ว่ามื้อนี้ก็มีอยู่ อันบ่หลายว่าสันพ่อหลอมว่ามาป้าป่ายครับ
ผู้ถือก็ถืออยู่
ครับ
แต่เลขเขาเฮ็ดคักโพดเนาะ
ครับเอา
มันบ่เป็นหยังดอก
ครับบ่เป็นหยังเข้าสู่ไม่ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ้าก็มาอยู่ที่